หน่อไม้รวนไว้แล้ว ซุป ซุปครึ่งหนึ่ง บ่ซุปหลาย ใส่ข้าวเบือ ใส่ยานาง ใส่ปลาร้า ต้มสุกแล้ว อันนี้งาเฮาคั่วแล้ว ตำใส่ อันนี้พริก พริกเผา พริกจี่ ใส่พริกผงมันบ่แซ่บเลย ใส่พริกสด ไปจี่ซะก่อน ไปปิ้งซะก่อน ชูรส บ่มีสะระแหน่ มีหอมเปรย์ ต้นหอมปลูกเองเนาะ หอมก็ได้ อันนี้มันเป็นผักแพว ต้องใส่ผักแพวมันจึงแซ่บ เสร็จแล้วค่ะ มาจ้า กินด้วยกันนะคะ มาชิมมันก่อน ชิมก่อน อร่อยไหม ชิมมันก่อน แล้วเนี่ยปลานิดนึง หน่อไม้หน่อหนึ่ง อันนี้เอาไว้แกง ซุปไปครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือไว้ เอาไว้แกง ใส่เติมน้ำไหม กดกับบ่ลงเนาะ